ครับมาต่อกันนะครับที่ หลังจากที่ไม่เล่นกันนานแล้วนะฮะมาเล่นกันต่อ ด่านที่ 16 นะครับ มีกุญแจ ด่านนี้ 16/1 นะครับ ด่านใหม่หรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม ทำร้านเบอร์เกอร์ครับอ้าวร้านใหม่นะครับ มาสอนทำละ Let's make a juicy burger นะครับ juicy ก็คือชุ่มฉ่ำนะครับ tap bun bun คือแป้ง first จากนั้น tap ที่เนื้อก็ grill นะครับ หรือย่าง นะครับ ปั๊บ แตะได้เบอร์เกอร์ น้ำส่งไป โอเคครับไม่ได้ด่านแรกสบายๆนะครับอ่ะ ดูซิว่าเสิร์ฟอะไรยังไงบ้างนะครับ คุณยายสั่งอะไรฮะเบอร์เกอร์ เอามัวแต่ดูคุณยาย ลืมทำเบอร์เกอร์แหม แต่เวลาไม่หมดฮะ ไม่เป็นไร โอเคได้นะฮะ แม่ คนสุดท้ายแล้วนะครับ แป๊บเดียวเสร็จแล้วด่านนี้ เริ่มต้นฮะ โอเค ไม่ double coin double coin ไหมอ่ะ ลอง double coin หน่อย นะ ได้คะแนน ได้เงินเพิ่มนะครับเป็นเกมอะไร อ๋อ เกม Word Connect เหมือนกับ crossword นะฮะ โอเค ก็น่าสนใจนะ ก็เป็นเกมที่ฝึกภาษาอังกฤษนะครับ โอเคครับ จบยังเอ่ย <laughs> เอาเงินเพิ่มเฉยๆครับนะครับ13 วินาทีนะฮะก็ให้ลองเล่นดูนะ I'm tall when I'm young and I'm short when I'm old ฉันสูงนะ ถ้าฉันหนุ่ม แต่ฉันจะเตี้ยฉันแก่อะไรฮะ Candle คือเทียนเหรอ Brunch candle What is always front of you but can't be seen อะไรที่อยู่หน้าเธอแต่พอมองเห็น Future เงาก็ได้ไหมอ้าว future โอ้ตายละก็ยากไปนะฮะอย่างงี้อ่ะ ออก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  โอเคนะครับ อ่ะโอเคครับได้2เท่า แต่จริงๆเรามีเงินเยอะแล้วนะฮะ เอาอย่างนี้ไหมฮะ แต่ที่เงินอ๋อได้ของพิเศษ ถ้าใช้ตัวนี้เนี่ยเงินก็จะเพิ่มไป2เท่านะครับ โอเค use double profile แต่ว่าไม่อยากใช้อ่ะนะครับ จะไป17เลยไหมหรือว่าจะเล่น16ให้หมด แล้วไป17 18ครูโจจะเล่นเอ้ยไม่ใช่สิคนละ channel <laughs> อาโจโจจะเล่นอย่างนี้แล้วกันนะอาโจโจจะเล่น16ไปจนจบเลยนะครับแล้วค่อยไป17 18โอเคนะฮะมันจะได้แบบไม่ดูซ้ำซ้อนนะครับเอาเล่น16ต่อครับ เอ๊แต่ว่า ของเราน้อยนะน่าจะอัปเกรดนะ แต่ไม่น่ายากหรอกนะครับ
อืม
โอเคโหช้ามากเลย รอไปเลยงั้นน่ะ ขนมปังไม่ยากหรอก โอ้ไม่ง่ายนะพูดตรงถ้าเล่นแบบนี้ก็ไม่ง่ายเหมือนกันฮะเพราะว่า เลเวล2แล้วของต้องเพิ่มแต่ว่าเรายังไม่มีตังค์ซื้อของ งั้นก็ควรต้องเล่นแบบ17ไปก่อนนะครับดูดิ เนี่ยแล้วเบอร์เกอร์มาอย่างเงี้ย มันไม่ได้หรอก มันจะช้ามากนะฮะ ไม่เหมาะไม่เหมาะเลเวล2ต้องของต้องเพิ่มละ ถึงจะเล่นเลเวล2ถึงจะดีกว่า ไม่งั้นยากแน่นอนเนี่ยช้าหงุดหงิดนะฮะเนี่ยแล้วดูดิอารมณ์เสียละ นะครับ ไม่ได้ combo ด้วย นะฮะ เอาเป็นว่า เราเล่น อย่างที่บอกอะให้ star ไหม โฆษณาไม่มีนะถ้าอยากดูโฆษณาก็ โอเคอันนี้มาถ้าอยากดูโฆษณาก็ต้องแบบเนี่ย เลือกเองนะฮะDaily Bonus ครับ Day 1 250 เอาเลยนะครับ งั้นเราเล่นเป็นแบบนี้ฮะไป17ไปแล้วก็กลับมาเล่นเลเวล2 3ใหม่2กับ3น่าจะเล่นไปด้วยกันได้นะครับหรือ อัปเกรดเลยไหม โหตังเรามีตั้งเท่าไหร่ 13,000 อันนี้ทำไงเร็วขึ้น นี่เป็นไง เอา ตอนนี้เลเวลทำให้เป็นเลเวล2นะ อ่ะ2อ่ะ เฮ้ยแต่เราเลเวล3ได้เลยนะ 3ไปเลย3ไม่หมด มีเงินน่ะทำไมเหรอฮะ มีเงิน งั้นก็เล่น16ต่อ ไม่ไปไหน เล่นในเซต มันรู้กันไปดูสิดูชีวิตเป็นไงบ้างโอ้โหมาเลยครับเบอร์เกอร์เต็มเลยฮะ ก็มีเงินน่ะเดือดร้อนอะไรนะฮะ เดี๋ยวจะ combo ให้ดูเอาเบอร์เกอร์รอไปก่อนนาย เดี๋ยวเราทำให้ดูเบอร์เกอร์1 2 3ได้3 combo แล้วเห็นไหมฮะ รอไปก่อนพ่อหนุ่มเราจะเล่น combo ให้เราได้เงินเยอะๆ3คนรออีกหน่อยไหม ผู้หญิงสั่งอะไรครับ
อืม
เบอร์เกอร์1 2ปั๊บปั๊บ โอเค4 combo ก็ยังโอเค ว้ายเด็กอันหนึ่งจะไหม้นะเนี่ย แต่ก็
อือหือ
ไป ไม่แน่อย่างเงี้ย ครบแล้วครับโอเค ไม่มีปัญหาให้อย่างเงี้ยนะฮะ เล่นไปเลย17ก็จะเล่น1 ถึง 3เอาให้มันจบเฮ้ย เริ่มมีโฆษณาแล้วอ้าว กูสาห์ชมว่าเกมนี้ไม่มีโฆษณาอันนี้ไม่ได้กดอะไรเลยนะฮะ โฆษณาเริ่มมา ออกก่อน เอามาแล้วครับแหม ชมอยู่หลัดๆมาแล้วครับถ้าไม่อยากมีโฆษณาจ่าย59บาทนะครับ ถึงจะไม่มีโฆษณา ไม่เป็นไรทนเอานะครับเล่นเกมฟรี ด่าน17ครับ ไม่มีปัญหา เพราะตอนนี้เรามีเมนูเต็มหมดเลย คุณยาย เอาอะไรครับ เบอร์เกอร์น้ำ เบอร์เกอร์ รออีกคนมาจะได้5 combo เชื่ออะไร โอ้4 combo โอ้5 combo ครับแหม่ได้แล้ว อ้าวปิดร้านเลยเหรอ <laughs> เทพเกินนะโอเค เร็วดีเหมือนกันนะ ถ้ามีตังก็ซื้อไปเลยครับเนี่ยไม่มีละไม่มีตัวเลือกให้ดูโฆษณาแล้ว อะไรนะ เนี่ยกลายเป็นโฆษณามาแล้วเนี่ย เอาซะแล้ว เริ่มไม่สนุกแล้วดีแล้วเมื่อกี้ไม่ได้กดเรทนะ ถ้ากดเรทนี่ แต่ก็ออกง่ายอยู่โอเคครับแป๊บเดียวก็ขึ้นปุ่มขึ้นมา เลเวลที่18ยังก่อนจ้าขอเคลียร์17ให้หมดทั้ง3นะครับ มาเลย เบอร์เกอร์พร้อมเสิร์ฟจ้ะพร้อมเสิร์ฟ เบอร์เกอร์2ไม่เอาเราอยากได้5 combo จะเอาเงินเยอะๆไปอัปเกรดของไง นะฮะเหมือนเมื่อกี้ เนี่ยพออัพโอ๊ยเดี๋ยวเขาอารมณ์เสีย ค่อยๆเสิร์ฟ ค่อยๆเสิร์ฟ ได้5 combo แล้วครับ <laughs> น้ำ2อ่ะคุณยายไปก่อน ค่อยๆเสิร์ฟ ค่อยๆเสิร์ฟ3 combo ก็ได้ เอา2คน อ่ะรอฉันจะรอ ฉันจะรอโอ้โหเบอร์เกอร์ไม่พอฮะ โอเค4 combo ครับ 105ก็บวก75 บาท75 เหรียญ ยังไม่ไป17ครับขอยังไม่ไป18ครับขอ77 Gardenscape นี้อาโจโจ้เล่นนะครับแต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่แต่ว่าโอเค ก็เป็นเกมแบบอะไรอะ Candy Crush นั่นแหละแล้วก็ผ่านด่านก็แบบเปิดแมปอะไรเงี้ยก็สนุกก็เปิดก็เพลินๆอยู่นะ เอา17ให้หมด17ให้หมด ให้ได้ต้องได้170โอ้ยเบเบ้170อ่ะ จิ๊บจอยนะฮะเล่นคอมโบสักอย่าง ห้ามอาหารไหม้นะฮะ เอา อย่าได้5คอมโบจะได้เงินเยอะๆเกิน170ด้วยซ้ำ1 2 3 4 5โอเค โอ้โห 3เบอร์เกอร์
อืม
หมดแล้วนะ เร็วครับอย่างเงี้ยสนุก อัปเกรดไปเลยหาเงินเยอะๆดูดิ100เกิน170แล้วเนี่ยดูดิ เอ้ยเหลืออีก5คนเลยเหรอ อ่ะงั้นก็รอได้เอา นี่เราดูเกินตั้งแต่กี่คนละ
อืม
เอามาอีกมีอีกไหมเนี่ย ค่อยๆเสิร์ฟก็ได้
อืม
4 combo เห็นไหมฮะ combo จะช่วยให้เงินเราเพิ่มขึ้นนั่นแหละไม่ใช่อะไรหรอก
อือหือ
เหมือนเล่นเกมต่อสู้อะ combo ทำให้เราได้ point เยอะขึ้นอะไรเงี้ย น้ำแก้วเดียวไปเลยครับคุณยายโอ้โห จาก170เป็น400 421นะครับ ต้องมาดูโฆษณาอีกแล้วใช่ไหม ไม่มีโอ้ดูครับเป็นสีแดง extra job here earn more coins now เฮ้ยมีอ๋อมี extra job นี่คือ level พิเศษเหรอหรือยังไง เราครบ3แล้วใช่ไหม You can obtain collect item pink level มันแนะนำให้เราใช้กระทะ เอาไม่เป็นไรได้อยู่แหละรับมือไหวอยู่ ลองดูไม่รู้ extra job อะไรไม่รู้ลอง 17 เคลียร์ไปแล้วนะแต่ว่ามันเป็นสีชมพูขึ้น ลองเล่นดูซิมีอะไรพิเศษก็เหมือนเมื่อกี้ไง170อ่ะ ไม่มีอะไรเลย ก็เล่นเหมือนเดิมสิ่งเงี้ยว้ายตายแล้วเสียเวลาทำคลิป ยาวไปซะ กับเรื่องเดิมๆ
อือหือ
3 คอมโบก็โอเคพ่อหนุ่มคุณตาขอโทษ พ่อหนุ่มฮิปปี้เอาน้ำไป โอ้ย combo ไม่ทัน เบอร์เกอร์2อันนี้ไม่ได้เล่น combo เลยนะเนี่ยดูสิ รีบส่งรีบโยนจะได้จบๆไงเพราะว่ามันซ้ำอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย นึกว่ามีอะไรพิเศษ
อืม
โอ้ย
อือหือ
เห็นไหมเหมือนเดิม โอเคครับ355แต่ว่าเยอะกว่าเมื่อกี้หรือเปล่า โอเคนะก็ได้เงินเพิ่มแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยซื้ออัปเกรดนะครับ เอาคุณยายมา <laughs> คนละเกมนะครับ Family Farm Adventure ออกได้ไหม ออกได้โอเคก็ไม่ยากมากโอเคครับต่อไปด่านที่18ฮะ18มีกฎว่าต้องได้7จานนะครับ ด่านแรกไม่ยากหรอกนะ7จานสบายๆเสิร์ฟได้7จานใช่ไหม อ้าวเฮ้ยมีเมนูเพิ่มอ้าวมีปลาขึ้นมาว่ะ อ้าว ปลาทอดปลาอะไรเนี่ยใช่ไหมนานจัง เนี่ยไม่ชิน ไม่ชินเพราะเราอะ อัปเกรดจนกลายเป็นคนทำอาหารเร็วหมดแล้ว
อือหือ
เจออะไรยืดยาดอึดอัดก็หงุดหงิดด้วย อ่ะทอดทิ้งไว้เลยงั้น โอเคด่านแรกสบายๆ เราอัพเลยไหมเราอัพเลยดีกว่านะผมว่านะ โอเคครับ สบายๆครับอัพเลยแหมมีตังค์สักอย่างอัปเกรด อัปเกรด collect cupcakes now เอา collect ไปก่อน collect อ๋อ ใช้คัพเค้กเพื่อทำให้ ลูกค้า happy นะครับก็คือบางด่านเนี่ย ถ้ามันช้าเกินไปแล้วอารมณ์ลูกค้าเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอะไรเงี้ยก็ใช้คัพเค้กยัดปากลูกค้าซะจะได้อารมณ์ดี เอาอัปเกรดจ้ะ โอ้โห3อย่างเลยเหรอ ตัง 8,500 เอาอะไรดีอันนี้คือเพิ่มเวลาแล้วก็เพิ่มจำนวน นี่เพิ่มราคาปลา อันนี้เพิ่มอะไร จำนวนจาน อ๋อสบายสบายโอ้โหแต่ปลา 12,000 เลยเอาเพิ่มเพิ่ม800เอง เอา900 12,000โอเค ยังเหลือโอ้ยเหลือ 4,800 นะจะเก็บไว้สัก 5,000 ก็ยังดีนะไม่เป็นไรเพราะทำต่อไปก็คือได้เงินแหละครับ ยิ่งได้อย่างนี้คอมโบยิ่งดีนะ18เลเวล2ครับ จัดไป รับรอง รวยขึ้นกว่าเดิม นี่เร็วไหมอัปเกรดให้สุด ไม่อัพ2แล้วอัพ3ไปเลยจ้ะ เอา โอ้ยมีเวลาจำกัดนะ เล่นไม่ได้นะอันนี้ มีเวลาจำกัด ห้ามทำอาหารไหม้ ก็เร็วให้สุดอะเร็วที่สุดเพราะว่า
อืม อือหือ
ลูกค้ามาเรื่อยๆครับโอ้โหอุ๊ย อันนี้ถ้าไม่อัพนี่ทำยังไงเนี่ย นะ จะรับมือไหวเหรอ โอ้โหแต่ก็ได้เลเวลใช่ไหมคอมโด120เอา18 18โอ้ยมาอีกละโฆษณามาอีกละเนี่ย ไม่ทันไรโฆษณามาเยอะเลย โอ้ย เบื่อโฆษณา โฆษณาเดิมไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยนี่ด่านอะไรเนี่ยเอ้ย โอเค อุ้ยนี่ด่าน19ผิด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  โอเคเขาสอนใช้คัพเค้กนะครับ อ่ะ ให้ใจเย็นก่อนแหมปลายังไม่ได้ห้ามอารมณ์เสีย นะฮะ
อืม
อุ้ยอุ้ยอันนี้ มือเริ่มพัลวันแล้วนะอาจจะพูดน้อยลงนะต้องใช้สมาธิแล้วเนี่ย เอามา อันนี้เน้นอะไรเนี่ย เน้นความถูกใจอ๋อถ้าเน้นความถูกใจก็คือ
อือหือ
จะเห็นผู้หญิงเนี่ยนะครับจะมีกลุ่มปุ่มกดไลค์เนี่ยถ้าต่ำกว่านั้นเป็นสีเหลืองเสิร์ฟไปก็ไม่ได้คะแนนฉะนั้นอันนี้ก็ ต้องเอาความเร็วคอมโบก็อีกเรื่องหนึ่งไม่มีประโยชน์เพราะไม่มีเงิน นะฮะอันนี้เราผ่านแล้วล่ะเพราะว่าเขาต้องการ9แต่เราได้10ที่เหลือไม่รู้จะเป็นเงินหรือเปล่าเดี๋ยวดูสิ ด่านนี้ไม่เน้นคอมโบครับด่านนี้เน้นความเร็วเลย จำไว้เลยถ้าด่านที่เอาความเลาะความชอบเนี่ย โอเค ก็ได้เงินอยู่แต่ร้อยน้อยเห็นไหม อ่ะขอเคลียร์18ก่อนยังไม่ไปไหน เอ้าเกมใหม่เฮ้ย King of อะไร Avalon Domination อะไรก็ไม่รู้พวกนี้เอาเล่นจริงๆนะไม่น่าจะเหมือนในโฆษณา ทำไมจอใหญ่ขึ้นนะ เอา18ต่อครับ18แล้วจะพอนะ19ให้ว่ากันใหม่วันนี้พอแค่18 18ครบ18จบ ด่านนี้เน้นเงินครับ ฉะนั้นเน้นเงิน ใช่ไหมก็เล่น combo ห้ามให้ลูกค้าอารมณ์เสีย
อือฮึ
เฮ้ยดูกดด้วยนะ เห็นไหมฮะ ดูที่ด้านมุมขวาบนใกล้ๆกับ เลข 220 อ่ะ ห้ามลูกค้าอารมณ์เสีย ฉะนั้นเนี่ย อารมณ์ down ปุ๊บเนี่ย ถือว่าเกมพลาดนะ แต่ว่าเรายังมีเค้กที่ สามารถลดแรงตึงตรงนี้ได้อยู่นะฮะ แต่ทางที่ดีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะฮะ รีบเสิร์ฟให้ไว มือต้องเร็ว สติต้องมา ปัญญาต้องเกิด อ้าว เกินแล้วล่ะเนี่ย เกินที่เขาต้องการแล้วล่ะ ชนะแล้วล่ะ ที่เหลือคือกำไรแล้วล่ะ จริงๆได้กำไรอยู่แล้วล่ะนะ มันได้เงินอยู่แล้วล่ะนะฮะ สองคนอ่ะรอได้รอได้ 3 คอมโบครับ จาก 220 เราได้ 425 นะ คอมโบ 110 โอเค งั้นคลิปนี้ อ้าว โฆษณามาพอดีเลย แหม ออกก่อน จะพูดปิดรายการแล้วนะฮะ โอเคครับ งั้นคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเคลียร์ 19 20 21 22 แล้วก็จะเปิดของรางวัลนะครับ สมบัติไม่รู้เป็นอะไร นะครับ ก็สำหรับเบอร์เกอร์ครั้งนี้วันแรกนะฮะที่ เราทำภารกิจกันนะครับ